อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับช่องแห่งการรีวิวแล้วก็รวมสาระดีๆนะครับแม่วันนี้มาพูดถึงนี่แหละครับ กระแสต้นไม้ด่างนะครับโอ้โหต้องบอกว่ากระแสต้นไม้ด่างเนี่ยครับเดี๋ยวนี้มันมาแรงเหลือเกินครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับในวงการนี้นะครับแล้วยังไม่รู้ว่า จะซื้อไม้ด่างพันธุ์ไหนดีนะครับผมจะมาแนะนำ9ต้นไม้ด่างในแต่ละชนิดนะครับที่เสริมโชคลาภแล้วก็เป็นสิริมงคลมีทั้งราคาที่แพงแล้วก็ราคาที่ถูกจะมีต้นไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ไม้ด่างชนิดแรกกันเลยครับนั่นก็คือกล้วยด่างฟลอริดาเรียกได้ว่าเป็นไม้กระแสแรงในช่วงนี้เป็นอย่างมากเพราะกล้วยด่างฟลอริดานั้นเป็นไม้ด่างที่มีราคาสูงมากถึงหน่อละ 100,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวเป็นไม้ด่างที่หายากแล้วก็มีน้อยนอกจากราคาที่สูงลิ่วแล้วนั้นในทางความเชื่อกล้วยด่างก็ถือว่าเป็นกล้วยชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับซึ่งคนไทยยังมีความเชื่อว่าปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านก็จะทำให้การงานราบรื่นเหมือนกับปลอกกล้วยเข้าปากเลยทีเดียวครับไม้ด่างในต้นที่2นั่นก็คือมอนสเตอร่ามิ้นเป็นต้นไม้ที่มีฉายาว่าราชินีแห่งใบไม้นั่นก็คือมอนสเตอร่ามิ้นเพราะมีลักษณะเด่นของพืชชนิดนี้คือมีใบที่ใหญ่แล้วก็ความสวยงามของลายฉลุที่ออกแบบมาโดยธรรมชาติอย่างประณีตซึ่งปัจจุบันราคาเฉลี่ยอยู่ต้นละ 120,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวในเรื่องของความมงคลนั้นมอนสเตอร่ามิ้นเรียกได้ว่าเป็นไม้ด่างผู้พิทักษ์เพราะส่วนใหญ่ผู้ที่มีมอนสเตอร่ามิ้นจะเชื่อว่าถ้าตั้งไว้หน้าบ้านจะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีแล้วก็เรียกความโชคดีให้แก่ผู้อาศัยด้วยนะครับ ต่อมาเลยครับในต้นที่3ฟิโลเดนดรอนก้านส้มด่างไม้ด่างพันธุ์นี้เรียกได้ว่าหายากมากๆมีต้นกำเนิดจากแถบแอฟริกาใต้บราซิลซึ่งปกติพันธุ์นี้แล้วจะมีก้านสีส้มแต่ว่าพอมีความด่างเพิ่มมาในใบเท่านั้นแหละครับราคาก็สูงถึงใบละ 20,000 บาทไปจนถึง 80,000 บาทเลยทีเดียวนะครับย้ำว่าใบละ 20,000 บาทไปจนถึง 80,000 บาทนะครับแล้วแต่ใบด้วยนะครับว่าจะมีความด่างสวยงามมากน้อยแค่ไหนโดยทั่วไปมักจะซื้อต้นก้านส้มด่างไปวางไว้ในห้องนั่งเล่นหรือห้องที่มีแสงสว่างเพราะนอกจากเพิ่มสีสันในห้องแล้วยังช่วยฟอกอากาศได้ดีแล้วก็เชื่อกันว่าไม้ด่างชนิดนี้หากมอบให้ในโอกาสพิเศษจะทำให้ผู้รับนั้นเกิดความเป็นสิริมงคลมีความสุขความเจริญขึ้นไปเลยครับไม้ด่างต้นที่4นั่นก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ดำด่าง แค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามงคลแน่นอน เพราะมันคือต้นเสน่ห์จันทร์ดำด่างนั่นเอง ซึ่งสีของไม้ด่างชนิดนี้เกิดจากการผิดพลาดทางพันธุกรรมทำให้เกิดสีแล้วก็ลวดลายต่างๆที่แปลกตา และความแปลกตานี่แหละครับที่ทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นถึงต้นละ 125,000 บาทต่อต้นเลยนะครับ นอกจากสีที่แปลกแล้วเสน่ห์จันทร์ดำด่างก็มีลักษณะเฉพาะตัวคือมีกลิ่นหอมทำให้ส่วนมากคนมักจะเอามาปลูกไว้ในบ้าน หรือเอามาวางประดับไว้ห้องรับแขก เพราะเชื่อกันว่าไม้ด่างชนิดนี้เป็นพืชที่ให้ความเมตตามหานิยม ช่วยเสริมโชคลาภแล้วก็ความคงกระพันครับฮ่าฮ่าหลังจากผ่านไม้ด่างราคาสูงๆกันมาแล้ว มาดูไม้ด่างราคาย่อมเยาสบายกระเป๋ากันบ้างนะครับ ในต้นที่ 5 นั้นนั่นก็คือต้นเงินไหลมาด่างขาว โดยต้นนี้เป็นพืชประเภทไม้เลื้อยที่มีสีด่างที่สำคัญราคาไม่แรงมาก เพราะราคาอยู่ที่หลักร้อยจนถึงหลักพันเท่านั้น ดูจากชื่อก็รู้เลยว่าไม้ด่างพันนี้ช่วยเสริมโชคลาภเรื่องเงินทองให้ไหลมาเทมาตามชื่อแน่นอนทำให้คนส่วนใหญ่มักซื้อมาแต่งห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่น เพราะว่ามีความมงคลของชื่อนั่นเองครับ ไปต่อกันในต้นที่ 6 เลยครับ นั่นก็คือต้นภูราชินีหินอ่อน ต้องบอกเลยครับว่าเป็นไม้ด่างที่หาซื้อง่าย ราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาทเท่านั้น แถมยังเป็นพันธุ์ที่สามารถเพาะพันธุ์ได้ง่ายมากๆ นอกจากความง่ายในการเพาะพันธุ์แล้วก็ราคาที่แสนน่ารักแล้วทำให้เป็นที่นิยมในการซื้อมาแต่งสวน หรือตกแต่งหน้าบ้าน เพราะเป็นไม้ด่างที่เสริมเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็คนในบ้าน ทั้งถูกแล้วก็ดีต้องมีแล้วนะครับต้นที่ 7 นั่นก็คือต้นพลูงาช้างนะครับ ก็เป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าราคาเป็นมิตรกับมือใหม่มากๆ นั่นก็คือพลูงาช้างนั่นเอง ซึ่งพลูงาช้างเป็นไม้ที่นิยมปลูกแบบแขวนลอย เพราะสามารถฟอกอากาศได้ทำให้ส่วนใหญ่มักจะปลูกไว้ในห้องนอน หรือแขวนตามริมหน้าต่าง ด้วยขนาดต้นไม้ที่ไม่ใหญ่ทำให้การวางไว้ในห้องนอนไม่มีผลต่อร่างกาย ราคาก็หาซื้อได้จะอยู่ที่ประมาณ 50 บาทจนถึง 80 บาทต่อต้นนะครับแล้วก็ไม้ด่างชนิดนี้ยังมีความเชื่อว่าปลูกแล้วเสริมเสน่ห์ทำให้อยู่ร่มเย็นไม่เป็นทุกข์ร้อนอีกด้วยครับ ต่อมาในต้นที่ 8 ก็ยังคงเป็นต้นพลูด่างนะครับ โอ้โห เป็นไม้ด่างที่เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นก็คือต้นพลูด่างถือเป็นไม้ด่างที่สุดแสนที่จะคลาสสิกพลูด่างอาจจะพบได้ทั่วไป ราคาเริ่มต้นที่หลักสิบครับ แต่ว่าพันธุ์ที่นักสะสมนิยมกันคือพลูด่างที่มีใบฉลุซึ่งในกลุ่มนักสะสมคิดราคากันแบบใบต่อใบเลยทีเดียว โดยเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน แล้วด้วยลักษณะที่เป็นต้นไม้พันธุ์เล็กทำให้คนส่วนใหญ่จะเอามาตกแต่งบ้านในสไตล์มินิมอล จะวางตรงไหนก็น่ารักไปหมด ในส่วนของความหมายนั้นก็เป็นที่รู้กันดีว่าพลูด่างเป็นพืชที่เสริมมงคลในเรื่องการใช้ชีวิตที่ราบรื่น มีคนเอ็นดู มีคนรัก คนหลง เรียกได้ว่าเป็นพืชเมตตามหานิยมเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็มาถึงต้นที่ 9 สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือต้นเปเปอร์โรเมียด่าง เรียกได้ว่าเป็นไม้ด่างที่ต้องมีอีกหนึ่งต้นนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบต้นๆเท่านั้นเองนะครับ แถมยังเป็นไม้ด่างที่เลี้ยงง่ายโตไว ด้วยความที่เปปเปอร์โรเมียนั้นเป็นไม้เถาก็ทำให้คนมักจะไปซื้อตกแต่งสวนหรือใส่กระถางแขวนไว้ตรงหน้าต่าง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่าเปปเปอร์โรเมียจะช่วยเสริมเรื่องความมั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็เสริมเรื่องเงินทองด้วยนะครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 9 ต้นไม้ด่างที่ผมได้รวบรวมไว้นะครับให้กับมือใหม่ได้ลองมาแต่งบ้านกันนะครับ <laughs> ผมก็มือใหม่นะครับนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยนะครับไม้ด่างยังช่วยเสริมเรื่องโชคลาภใช่ไหมครับเรื่องความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านหรือเจ้าของต้นไม้นะครับ ท่านใดนะครับมีต้นไม้ด่างที่น่าสนใจ หรือมีต้นไม้ด่างที่มีราคาถูกกว่านี้นะครับมาคอมเมนต์มาแนะนำบอกกันในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับในเรื่องของต้นไม้นะครับผมก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ